เราจะเลือกแพ้ศึกครั้งนี้แต่ชนะสงครามในครั้งสุดท้าย เราจะตัดสินใจอย่าง ในช่วงระหว่างนี้ ตั้งแต่วันที่ 13 กรกฎาคมเป็นต้นไป สิ่งที่จะต้องนำมาประเมิน เป็นปัจจัยสุดท้าย ของการเล่นเกมนี้ก็คือประชาชน หาก ในวันที่ 13 กรกฎาคมผลการโหวตเห็นชอบนายกรัฐมนตรีชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์ไม่ผ่าน ประชาชนจะปรากฏกายออกมาบนท้องถนน หรือไม่ นี่คือคำถามนี้ คำถามที่สอง หากปรากฏกาย ออกมาบนท้องถนน จะมีจำนวนมาก น้อยสักเพียงใด ประการที่สาม จำนวนมากน้อยของพี่น้องประชาชนที่ปรากฏกายบนท้องถนนนั้น จะมีการกระทำการเคลื่อนไหวที่ ส่งผลให้มีนัยยะหรือเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองหรือเกิดเหตุ ที่ไม่อาจคาดฝัน จะมีทางเกิดขึ้น สามสิ่งนี้เขาต้องประเมินกัน หลังวันที่ 13 กรกฎาคม ซึ่งสิ่งหนึ่งที่ ติงแทงทั้งหลายจะต้องคิดข้างสมองของทั้งสองพรรค ทั้งก้าวไกลและเพื่อไทยจะต้องคิด ว่าการดำรงอยู่ของสภาผู้แทนราษฎร ชุดที่ 26 จะมีประโยชน์ต่อ ชัยชนะของพี่น้องประชาชนในระยะยาว มากหรือน้อย ถึงแม้ว่า พรรคการเมืองที่เราสนับสนุนจะไม่ได้เป็นรัฐบาล แต่การรักษาสภาผู้แทนราษฎรชุดนี้ไว้ ก็เท่ากับการปิดทาง ไม่ให้กลุ่มเผด็จการทหารฉวยจังหวะ ฉวยสถานการณ์มายึดอำนาจ นี่ต้องคิดนะ ดังนั้นใครจะเล่นเกมบนท้องถนน ต้องคิดเรื่องนี้ ให้รอบคอบ การดำรงอยู่ของสภาผู้แทนราษฎรชุดนี้ชุดที่ 26 จะมีประโยชน์ต่อการต่อสู้ด้านประชาธิปไตย จะมีประโยชน์ต่อการสกัดกั้น การเข้ามาฉกฉวยโอกาส ในการรัฐประหาร หรือจะเป็นการปิดประตูปิดหน้าต่างไม่ให้พวกเผด็จการทหารฉวยจังหวะ เข้ามาสร้างสถานการณ์แล้วเกิดการรัฐประหาร เราจะยอมเสียเวลา ที่สามารถมีสภาผู้แทนราษฎรมีการตรวจสอบมีการแสดงบทบาท ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือเราจะยอม ที่จะตกอยู่ภายใต้การปกครองของรัฐบาลทหาร หลังการปฏิวัติหรือการรัฐประหารอีกรอบ 4 ปีกับการอยู่ในสภาพของการมีสภาผู้แทนราษฎรมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจมีการตรวจสอบมีการยื่นกระทู้ กับ 4-5 ปี 6 ปี 7 ปีข้างหน้าที่ไม่มีสภาผู้แทนราษฎร ไม่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ไม่มีการตรวจสอบ เราควรเลือกแบบไหนครับ เราควรเลือกแบบไหน นั่นคือสิ่งที่พวกเราจะต้องร่วมกันพิจารณา สะใจ แต่แพ้ทั้งหมด กับแพ้ศึก แต่ชนะสงคราม สะใจก็คือชนะศึก ออกไปขัดขวางออกไปปิดล้อมสภา โหวตไม่ได้ไม่ยอม พวกนั้นก็แอนมา ยึดอำนาจฉีกรัฐธรรมนูญ จบเลย ยกเลิกสภาผู้แทนราษฎรยกเลิกสมาชิกวุฒิสภา ยกเลิกรัฐธรรมนูญ จบเลย ประชาชนชนะศึก แต่แพ้สงครามมาตลอด หลายครั้งต่อเนื่องยาวนาน ตั้งแต่ 14 ตุลา 2516 พฤษภาธมิฬ 35 แล้วก็ต่อมาเรื่อยๆ ชนะศึก แต่แพ้สงคราม เราจะเลือกแพ้ศึกครั้งนี้แต่ชนะสงครามในครั้งสุดท้าย เรา จะตัดสินใจอย่างไร นั่นคือสิ่งที่ผมฝากไว้นะครับ สำหรับพี่น้องทั้งหลายที่ กำลัง เดือดผุดๆอยู่ตอนนี้ เราจะชนะศึก แล้วแพ้สงคราม หรือเราจะยอมแพ้ในศึกนี้เพื่อชนะสงคราม ในบั้นปลาย ให้ไปคิดเอา เอาละครับท่านที่เคารพทั้งหลายครับก็ ให้ข้อมูล ข้อเท็จจริงกับทุกท่านในเส้นทางที่กำลังจะไป นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน บีบไข่ลุง ระหว่าง พี่โทนี่กับเสี่ยหนู